ประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกอาศัยอยู่ในเมืองต่างๆ และไม่ใช่ทั้งหมดที่มีรูปลักษณ์อย่างที่เราคุ้นเคยในทุกวันนี้ ฉันจะแสดงให้คุณเห็นเมืองต่างๆ ที่มีการดำรงอยู่ซึ่งยากที่จะเชื่อ และเราจะเริ่มต้นด้วยเมืองที่อยู่ริมมหาสมุทรแอตแลนติกที่นี่ ไม่ไกลจากลากาศเคยมีหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แห่งหนึ่ง และตอนนี้ส่วนหนึ่งของลากาศนี้ แม้ว่าจริงๆ แล้วมันจะเป็นเมืองที่แยกจากกันทั้งหมดที่สร้างขึ้นบนเขื่อนขยะอัดแน่น แต่บ้านเรือนก็ตั้งอยู่บนเสาค้ำถ่อเหนือน้ำโดยตรง หนึ่งในสถานที่ที่แปลกที่สุดในโลก ด้วยความยากจนข้นแค้นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างบนผืนน้ำนี้สำหรับฉัน มงกุฎเป็นภาพเหมือนจากหลังโลกาภิวัตน์ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าที่นี่มีคนอยู่นับแสนคนมานานแค่ไหนคนอื่นๆ เชื่อว่ามีมากมายเพิ่มเติม การสำรวจสำมะโนอย่างเป็นทางการเผยจำนวนคน 250,000 คน แต่หลายคนมั่นใจว่าตัวเลขเหล่านี้ถูกประเมินต่ำเกินไป เพื่อให้เข้าใจถึงปัญหา ผู้ที่พบสถานที่แห่งนี้เป็นครั้งแรก โดยไม่สมัครใจตั้งคำถามว่าชาวบ้านจัดการอย่างไร เพื่อความอยู่รอด เพราะไม่มีที่ปลูกอาหาร ไม่มีต้นไม้ให้เก็บไม้พุ่มชีวิตยากมาก คนเหล่านี้อยู่รอดได้ในสภาพที่แทบไม่เหมาะกับสิ่งนี้ อัตราการเกิดที่นี่สูงมาก ผู้ชายคนหนึ่งสามารถมีเมียได้ 3-4 คน เขามีลูก 5-7 คนจากผู้หญิงเพียงคนเดียวประเทศนี้อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมาก แต่การขายทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ในต่างประเทศจะทำกำไรได้มากกว่า โดยที่พวกเขาจ่ายเงินให้พวกเขามากกว่าประชากรที่ยากจนในท้องถิ่น ความมั่งคั่งของสถานที่แทบไม่มีเลย แบ่งปันโดยผู้คนดังนั้นเมืองหลวงกาสของไนจีเรียจึงเกิดขึ้น นี่เป็นหนึ่งในเมกาซิตี้ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกในแง่ของขนาดของสลัม และยังครองตำแหน่งผู้นำในหมู่สลัมเหล่านี้ ชื่อคือมาโกโก้ พวกเขาอย่างเป็นทางการมากมาย ผู้คนเรียกพวกเขาว่าคนผิวดำเวนิสจำนวนครูตำรวจขั้นต่ำต่อหัวทำให้สลัมไนจีเรียเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากได้เลยเกี่ยวกับระดับการรักษาพยาบาลที่คุณไม่สามารถพูดถึงได้ เพิ่มที่นี่ด้วยสภาพที่ไม่สะอาดที่เลวร้าย บางทีคุณอาจเข้าใจว่าทำไมจึงมีน้อยมาก คนเฒ่าที่นี่ถ้ามองใกล้ๆในประเทศนี้แทบไม่มีผู้สูงอายุเลย คนส่วนใหญ่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย จำนวนมากเนื่องมาจากเชื้อ HIV ไวรัสภูมิคุ้มกันบกพร่องเหล่านี้เป็นมนุษย์คนอื่นๆ เนื่องด้วยโรคมาลาเรียตับอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบไทฟอยด์ การติดเชื้อในลำไส้และอื่นๆ ทั้งหมดนี้ไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมและนำไปสู่ความจริงที่ว่าในสลัมมีเพียงคนเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่ได้ถึง 60 ปี 5% ของประชากรครั้งหนึ่งเคยมีหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ที่นี่ที่จัดหาชาวสลาโก้ทั้งหมดกับอาหารทะเล แต่ตอนนี้น้ำนอกชายฝั่งมีมลภาวะอย่างหนักและไม่เหมาะสำหรับการตกปลาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามหากคุณล่องเรือออกจากเมืองคุณสามารถจับปลาตัวเล็กๆได้หากคุณโชคดี และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการตกปลาจึงเป็นสิ่งสำคัญ กิจกรรมของชาวสลัมน้ำที่เหลือลอยความชื้นจากน้ำหาเงินทุกวัน กลิ่นเหม็นๆเล็ดลอดออกมาจากน้ำที่นี่ น้ำเสียหนารวมตัวกันรอบๆ กองกระท่อมผิดกฎหมายหลายร้อยหลัง ตามสถิติแต่ละแห่งบ้านลอยน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของคนโดยเฉลี่ย 6-10 คนแรงงานข้ามชาติจากทั่วแอฟริกาตะวันตกแห่กันมาที่นี่ ชาวบ้านจำนวนมากที่นี่ไม่ได้เป็นเจ้าของด้วยซ้ำ แต่ให้เช่าบ้านเท่านั้น วิธีการเดินทางหลักสำหรับผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นคือเรือไม้ที่นี่ พวกเขาอยู่ในทุกครอบครัวและเด็กๆก็เกิดวิธีการเดินทางที่น่าสนใจยิ่งขึ้น พวกเขายังใช้สำหรับการตกปลาและเป็นร้านค้าปลีกที่ผู้หญิงขายอาหาร น้ำและสินค้าไว้ที่บ้านมีแม้กระทั่งโรงเรียนลอยน้ำที่สร้างจากถังพลาสติก บางครั้งถูกพายุทำลายเด็กๆ ในบางพื้นที่ถูกทิ้งไว้โดยปราศจากความรู้ใหม่ๆ เป็นเวลาหลายปีและผู้ปกครองบางคนก็สามารถส่งลูกไปโรงเรียนลอยน้ำอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงได้รัฐบาลไม่ได้ให้น้ำฟรีแก่ชาวมาโกะ วิธีเดียวที่จะได้น้ำดื่มคือผู้ขายที่ได้รับจากบ่อน้ำ ของเสียและสิ่งปฏิกูลทั้งหมดถูกปล่อยลงสู่มหาสมุทรโดยตรง จากนั้นเด็กๆก็กระเซ็นลงไปในน้ำนี้ อย่างไรก็ตามแม้ในสถานที่ดังกล่าว ผู้คนก็พยายามที่จะสนุกสนานบ้านที่มีไฟฟ้าคุณสามารถหาทีวี LCD และแม้แต่คอนโซล PlayStation 2 รุ่นใหม่ไม่ว่าในกรณีใดใหม่สำหรับพวกเขามีช่างทำผมและแม้แต่ร้านกาแฟเล็กๆ และสลัมเหล่านี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเช่นกัน นี่เป็นอาชญากรรมที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ ไม่มีค่าสาธารณูปโภคเพราะพวกเขาไม่มีบริการเหล่านี้หลายครั้งที่ทางการไนจีเรียไปรื้อถอนสลัมเหล่านี้โดยอ้างถึงภัยคุกคามด้านสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาสร้างขึ้น แต่ในทางกลับกันรัฐบาลไม่ได้เสนอบ้านให้ผู้อยู่อาศัย ที่ดิน ดังนั้นเมื่อการรื้อถอนเริ่มขึ้น ชาวบ้านจึงก่อกบฏซึ่งเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ถอยกลับอย่างเลวร้าย การว่างงานนำไปสู่ความจริงที่ว่าแม้แต่เด็กที่นี่ตั้งแต่อายุยังน้อยก็ยังคุ้นเคยกับการทำงานหนัก ชาวไนจีเรียเกือบ1 ใน 3ไม่ได้รับการสอนให้อ่านและเขียน มีผู้โชคดีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีความตั้งใจที่จะประหยัดเงินสำหรับตั๋วเที่ยวเดียว ไปยุโรปซึ่งทำงานที่ได้ค่าจ้างต่ำที่สุดจะมีรายกว่าสะพานยาว 10 กิโลเมตรที่มีฉากหลังเป็นฉากหลังทำให้ที่นี่อลังการยิ่งขึ้นและอาคารสมัยใหม่ที่อยู่ไกลออกไปก็สร้างภาพเหนือจริงอย่างแท้จริง Move on the เมืองที่ไม่ธรรมดาต่อไปตรงหน้าคุณ เอลอามาเดีย เมืองที่ดูเหมือนถูกวาดในโฟโต้ช็อปเมืองเก่า สร้างขึ้นในช่วงเวลาที่มีความสูงมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์หรือมาดีนาที่ระดับความสูง 1,400 เมตร อาศัยอยู่ในบ้านริมหน้าผาแม้จะน่ากลัว แต่จากหน้าต่าง มีทิวทัศน์อันงดงามของหุบเขาเมืองนี้ก่อตั้งขึ้นแล้วในสหัสวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาขนาดไม่ใหญ่โตอย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนไม่มีที่ไหนเลยที่อาคารจะเติบโต การลอยตัวและเนื่องจากเมื่อหลายพันปีก่อนกิโลเมตรกว้าง 500 เมตร และคงอยู่เป็นเวลานานในการเข้าสู่เมืองทำได้เพียงผ่านบันไดแคบๆที่แกะสลักด้วยหินเท่านั้น ขณะนี้มีการสร้างถนนที่ดีแล้วเมืองจึงรู้สึกว่าเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งเพราะผู้คนและรัฐต่างๆ ในภูมิภาคพยายามยึดครองฐานที่มั่นที่ยอดเยี่ยมและเมืองหลายภูมิภาคมาโดยตลอด ชาวมุสลิมที่นี่เข้ากันได้ดีกับคริสเตียน ประชากรประมาณ 81,000 คนมีทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับชีวิตปกติร้านค้า ร้านอาหารตำรวจ และบริการอื่น ๆ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความเป็นไปไม่ได้ในการเติบโตของจำนวนประชากรเนื่องจากพื้นที่ที่จำกัด ซึ่งไม่อนุญาตให้มีการก่อสร้างบ้านใหม่ คนพื้นเมืองมักถูกบังคับให้ย้ายออกจากเมือง โดยส่วนใหญ่คนในท้องถิ่นมีรายได้จากการเกษตรและในเรื่องการท่องเที่ยวเล็กน้อย ชาวเอเลมาเดียพยายามลงทะเบียนเมืองนี้ในทะเบียนมรดกโลกของ UNESCO เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น เมืองที่แปลกตาต่อไปในรายการของเราคือลาแรงโคนาดาซึ่งดูน่าอัศจรรย์มากราวกับมาจากภาพยนตร์บางเรื่อง เมืองที่หายไปในภูเขานี้หลายคนเรียกว่านรกบนดิน ตั้งอยู่ในเปรูบนภูเขาไฟที่ดับแล้ว และเมืองนี้ไม่เพียงแต่ตั้งอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลเท่านั้น แต่ยังติดอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องนี้ด้วย เป็นเมืองที่สูงที่สุดเมืองภูเขาบนดาวโลกที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลมากกว่า 5 กิโลเมตร ก็เหมือนกับเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาเอลบรุส ลองนึกดูว่าที่นี่จะอดออกซิเจนขนาดไหน ประชากรท้องถิ่นบรรยากาศที่ดังกล่าว ระดับความสูงที่บางมากส่งผลต่ออายุขัยอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม ความอดอยากของออกซิเจนแม้จะเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของเมืองนี้ แต่ก็อยู่ห่างไกลไม่ใช่ภูมิอากาศเดียวที่นี่คือรุนแรง ฝนตกมากในฤดูร้อนฤดูหนาวแห้งและค่าเฉลี่ยรายปีอุณหภูมิเพียง 1 องศาเซลเซียส ผู้คนประมาณ 30,000 คนอาศัยอยู่ในสภาพที่ไม่เป็นมิตรเหล่านี้ จริงๆ แล้วประมาณ 30,000 คนในปี 2552 ตั้งแต่นั้นมาจำนวนประชากรก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ทำไมถึงมีคนอยู่ที่นี่ดึงดูดคำตอบค่าจ้างเป็นเมืองเหมืองแร่ และที่นี่มีเงินฝากทองคำมากมาย เพราะโกรัชนำคนงานจำนวนมากมาที่นี่ซึ่งมีรายได้มากถึง 200 เหรียญต่อเดือน ฟังดูไม่มากนักแต่สำหรับประเทศนี้ค่าจ้างไม่น้อยและคนก็พร้อมที่จะอดทนกับการทำงานที่ยากลำบาก เงื่อนไขเพื่อประโยชน์ของมันสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงและการขาดความสะดวกสบาย การขาดการควบคุมตามปกติในส่วนของรัฐบาลทำให้การขุดวุ่นวาย ไม่มีการบริหารในเมืองอนาธิปไตยปกครองบริษัท เหมืองแร่เกือบทั้งหมดที่ดำเนินงานที่นี่ไม่ได้ทำอย่างเป็นทางการและไม่จำเป็นต้องพูดถึงกฎความปลอดภัย ดังนั้นนักขุดจึงเสี่ยงชีวิตอย่างมาก และไม่มีกรณีใดที่นี่การขุดทองจำนวนมากดำเนินการโดยใช้วิธีการที่ล้าสมัย โลหะมีค่าถูกสกัดจากแร่โดยใช้ปรอทซึ่ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมพื้นดินน้ำและอากาศในท้องถิ่นจึงถูกวางยาพิษจากโลหะที่เป็นพิษนี้ ส่งผลให้คนอื่นๆจำนวนมากถูกวางยาพิษด้วยสารปรอทนี้ เป็นผลจากการขาดออกซิเจนพิษจากสารปรอท สภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้ายและแรงงานโดยเฉลี่ย ที่นี่ผู้คนมีอายุถึง 50 ปี พื้นน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ 20 ปี ทุกอย่างเลวร้ายลงด้วยอัตราอาชญากรรมที่สูงมาก มีตำรวจอยู่ที่นี่ แต่เจ้าหน้าที่มาที่นี่เพื่อทำธุรกิจเท่านั้น ในช่วงเวลาสั้นๆ ความบันเทิงหลักของผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นคือความเมาสุราการค้าประเวณีได้พัฒนาและแม้แต่ในหมู่ผู้เยาว์ก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งในซ่องและคลับ พวกเขาเต็มไปด้วยคนขี้เมาขี้เมาที่ใช้เงินที่หามาอย่างยากลำบากในชัตตี้ทั้งหมด สิ่งนี้นำไปสู่ความจริงที่ว่ากามโรคครอบงำในเมืองรวมทั้ง HIV จากภายนอกเมืองดูค่อนข้างมีบรรยากาศแต่ทันทีที่เข้ามาก็จะผิดหวังไม่มีขีดจำกัดผู้คนอาศัยอยู่ในกระท่อมที่ทรุดโทรมเรียงรายไปด้วยแผ่นโลหะ เนินเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยขยะทุกที่ หากคุณหันเหจากถนนสายกลางแม้แต่น้อย กลิ่นเหม็นก็สามารถพบคุณได้ในทุกส่วนของเมือง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมขยะเหล่านี้จึงมักจะระบายลงบนถนนโดยตรง อาคารส่วนใหญ่ไม่ใช่ เครื่องทำความร้อนแต่บางคนมีไฟฟ้าบางคนมีอินเทอร์เน็ตถ้าคุณเชื่อว่าหมอทุกปีมีผู้เสียชีวิตในเหมืองประมาณ 30 คนเนื่องจากอุบัติเหตุอีก 70 คนเสียชีวิตเพราะอาชญากรรม มลพิษของเมืองปรอทความสูงของมันนำไปสู่ลิ่มเลือดไตวายปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทและอื่นๆคุณจะอยู่ที่นี่หลายปีและรับประกันโรคเรื้อรังผู้หญิงหลายคนต้องทนทุกข์ทรมานจากการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และทั้งหมดเป็นเพราะปัญหาระบบท่อน้ำทิ้งอย่างไรก็ตามเงินเดือน200 ดอลลาร์ซึ่งฉันประกาศไว้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับ หลายคนไม่ได้รับอะไรเลยเนื่องจากระบบที่น่าสนใจมากแพร่หลายที่นี่ซึ่งคนงานทำงานฟรี1 เดือนในวันสุดท้าย โดยบริษัทให้สิทธิเอาสินแร่ได้มากเท่าที่จะขนไปได้เองและโอกาสที่คนงานจะใส่ก้อนหินนั้นกลับกลายเป็นว่าทองคำที่เอาออกไปกลับเหลือน้อยแล้วก็จะเป็นขายของที่หาได้ในราคาที่พอเหมาะได้ยากยิ่งขึ้น ผู้ซื้อในท้องถิ่นไม่ได้ทำอะไรนอกจากทิ้งราคาขณะที่คนในเมืองทำงานในเหมืองภรรยาของพวกเขาร่อนเร่ไปตามหินขยะด้วยความหวังว่าจะได้พบเมล็ดพืชอย่างน้อยหนึ่งเมล็ด ทองคำที่บริษัทขุดทองพลาดและมักจะเกี่ยวข้องกับงานนี้เด็กๆที่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเด็กๆที่นี่เคยทำงานที่ชัตตี้ ในปัจจุบันที่เมืองชัตตี้ซึ่งเมืองนี้คาดว่าจะขุดทองได้ประมาณ10 ตันต่อปี คุณแทบจะไม่สามารถเชื่อถือตัวเลขเหล่านี้ได้เนื่องจากความเจริญรุ่งเรืองตลาดมืดรัฐบาลเพิกเฉยต่อความไม่เคารพกฎหมายอนาธิปไตยที่เกิดขึ้นที่นี่เมืองนี้ถูกปกครองโดยบริษัทเหมืองแร่ทองคำ ซึ่งไม่ได้กังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับการปรับปรุงสภาพการทำงานของคนงานเหมืองและปรับปรุงชีวิตในเมืองฉันคิดว่าตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมเมืองนี้จึงถูกเรียกว่านรกบนดินความสิ้นหวังทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมือง ไม่มีการปิดระบบสำหรับผู้ที่ต้องการอาศัยและทำงานที่นี่เพราะมันเป็นไปได้สำหรับพวกเขาโอกาสเดียวที่จะได้ทำงานเพื่อเงินจำนวนมากเป็นอย่างน้อยคือการย้ายไป ต่อไปตรงหน้าคุณคือเมืองแคบๆในโลกภาพเหล่านี้แสดงเมืองจากมุมสูงกลายเป็นกระแสไวรัลบนอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วบางคนถึงกับคิดว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกผู้คนต่างเกาหัวว่าทำไมบางคนถึงอยากอยู่ในชุมชนแคบๆแบบนี้เมื่ออยู่ในประเทศจีน มีสถานที่ที่เหมาะสมกว่านั้นอีกมากทำไมไม่อยู่ในสถานที่ที่มีบรรยากาศเหมือนหลุดออกมาจากจินตนาการเมืองนี้กว้างใหญ่ไม่ได้ภูเขาขวางทางส่วนที่แคบที่สุดของแม่น้ำแยงซีเพียง30 กว้างเมตรและส่วนที่กว้างที่สุดของเมืองห่างจากสุดขั้วประมาณ300 เมตร มีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งใกล้ตัวเมืองเนื่องจากที่ดินเป็นสินค้ามีค่าในบริเวณนี้อาคารอพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่จึงตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำพวกเขา สร้างขึ้นบนเสาสูงบางเพื่อปกป้องบ้านเรือนของผู้คนจากน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นในกรณีที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเมืองนี้ตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสูงชันของมณฑลยูนนานของจีนและมีผู้คนประมาณ 40,000 คนอาศัยอยู่ที่นี่ มีโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาแล้วและถนนลาดยางผ่านอุโมงค์ยาว 2 กิโลเมตร ขุดบนภูเขานักท่องเที่ยวช่วยชีวิตในเมืองและยังช่วยเศรษฐกิจของเมืองด้วยการมาที่นี่เพื่อชมทิวทัศน์ที่ไม่สมจริงเหล่านี้ด้วยตนเองราวกับมาจากจักรวาลคู่ขนานแม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากนัก แต่การโปรโมททางอินเทอร์เน็ตทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแปลกแต่มีสะพานไม่กี่แห่งที่นี่แม้ว่าจะยากที่จะจินตนาการถึงเมืองที่ต้องการพวกเขามากขึ้นมันยากที่จะจินตนาการถึงสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยที่นี่ ไม่มีฤดูหนาวที่หนาวเย็นมันอบอุ่นเกือบทั้งหมดตลอดทั้งปีและมีฝนตกบ่อย ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจำนวนมากจึงหาเงินได้จากการปลูกข้าว ชาวบ้านที่เหลือทำงานบนทางรถไฟหรือให้บริการแก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามเมืองนี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเจริญรุ่งเรือง ทั้งหมดเป็นเพราะไม่สามารถเข้าถึงได้แม้ว่าจะมีทางรถไฟก็ตาม นอกจากนี้ ผู้อยู่อาศัยถาวรใหม่แทบไม่เคยย้ายมาที่นี่เลย ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาจึงควรอาศัยอยู่ในที่คับแคบและเป็นอันตรายถึงชีวิตเนื่องจากน้ำท่วมบ่อยครั้งผู้คนเสียชีวิตที่นี่เพื่อพวกเขา ในช่วงน้ำท่วมมันสูงขึ้นมากจนสามารถท่วมได้ไม่เพียงแต่ชั้นล่างเท่านั้น ในขณะที่เสาเข็มที่บ้านไม่เพียงแต่ช่วยพวกเขาเท่านั้น แต่ยังพังทลายลงได้ แต่ชาวพื้นเมืองไม่คิดจะออกจากที่นี่ด้วยซ้ำบรรพบุรุษของพวกเขาอาศัยอยู่ในสถานที่เหล่านี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน ทิวทัศน์ที่นี่มีบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง ฉันอยากจะหวังว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่ถูกทิ้งร้างเมื่อเวลาผ่านไป เรามีเมืองฉงชิ่งของจีนอีกเมืองหนึ่ง นี่คือเมกาโลโพลิสที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ ขณะที่พวกเขาล้อเล่นบนอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครรู้มากกว่าความจริงในเรื่องตลกนี้ แม้จะมีสถานะของพื้นที่ที่มีประชากรใหญ่ที่สุดในโลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แทบไม่มีใครนอกประเทศจีนรู้เรื่องนี้จริงๆ แม้ว่าคุณคงเคยเห็นภาพจากมันก็ตาม ซึ่งเป็นที่ที่รถไฟวิ่งผ่านอาคารในเมือง ภาพเหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต และนี่คือหนึ่งในจุดเปลี่ยนการคมนาคมที่ซับซ้อนที่สุดในโลก เมืองกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างไม่เหมาะสม ก้าวของการก่อสร้าง การรวมตัวกันของเมืองนี้มีขนาดไม่ใหญ่เท่าขนาดของประเทศออสเตรีย ทุกสิ่งเก่าที่นี่พังยับเยินอย่างรวดเร็ว และแห่งใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ บล็อกเก่าทั้งหมดที่นี่สามารถหายไปได้ในวันเดียวด้วยเครือข่ายขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วย ถนนระดับสูงและตึกระฟ้านับไม่ถ้วนจากอนาคตในเมืองเหล่านี้แห่งอนาคตที่ชาวจีนกำลังสร้างมันอยู่ในฉงชิ่งตอนนี้มีประตูคี ที่มีสีต่างกันและเส้นขอบระหว่างพวกเขามักจะมองเห็นได้ชัดเจนบนแม่น้ำเหล่านี้ สะพานอันยิ่งใหญ่จำนวนไม่เหมาะสมรวมถึงสะพานโค้งที่ยาวที่สุดในโลกในเมืองอื่นพวกเขาจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก แต่ที่นี่คุณไม่สามารถสังเกตเห็นได้เมื่อเทียบกับพื้นหลังของสิ่งอื่นใด รถไฟใต้ดินชงกิ้งเป็นประวัติศาสตร์ที่แยกจากกันในเมืองนี้มีสถานีมากกว่า 200 แห่งแล้ว ดังที่ฉันได้กล่าวไปแล้วหนึ่งในนั้นตั้งอยู่ในอาคารพักอาศัยอยู่บนชั้น 6 ถึงชั้น 8 รถไฟบนโมโนเรลวิ่งตรงผ่านอาคารนี้ และไม่มีความไม่สะดวกสำหรับผู้พักอาศัยในบ้านเนื่องจากในระหว่างการก่อสร้าง วัสดุของสถานีถูกใช้เพื่อระงับเสียงรบกวนดังกล่าว สถานีไซเบอร์พังถูกสร้างขึ้นเนื่องจากขาดพื้นที่อย่างเฉียบพลันในส่วนที่มีประชากรหนาแน่นของเมือง เนื่องจากขาดพื้นที่ในเมืองนี้ คุณสามารถมองเห็นลานจอดรถไซเบอร์พังได้มากขึ้น จำไว้ในภาพยนตร์ Fast and Furious 3 Tokyo Drift มีสถานีจอดรถเจ๋งๆ และที่นี่ก็มีการปรับให้เย็นยิ่งขึ้น คุณชอบคนขับคนนี้อย่างไรเช่น ขับรถขึ้นไปบนชานชาลาแล้วลงจากรถ หลังจากนั้นชานชาลาพร้อมรถก็ขึ้นไปในมุมหนึ่ง และขยับไปด้านข้าง แต่ในปี 2562 มีอาคารจอดรถอัจฉริยะที่สามารถจอดรถได้ 397 คัน ซึ่งคุณสามารถจอดรถได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีด้วยการสแกน QR Code ถนนที่นี่ก็ทำอย่างชาญฉลาดเช่นกัน แม้จะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนการคมนาคมที่ซับซ้อนที่สุด โลกประกอบด้วยสะพานลอย 20 แห่ง 5 ชั้น คุณจะไม่มีปัญหาในการเลือกทิศทางที่ถูกต้อง และหากหลงทางสามารถกลับรถได้เมื่อขับไปไกลสุด 1 กิโลเมตร จนกระทั่งพบทางเลี้ยวขวาจำนวนผู้อยู่อาศัยในฉงชิ่งอยู่นอกเหนือมาตรฐานความเหมาะสมทั้งหมด 32 ล้านคนอย่างเป็นทางการแต่นี่เป็นไปตามการสำรวจสำมะโนประชากรปี 2009 ตามการประมาณการจำนวนประชากรโดยประมาณ นับตั้งแต่นั้นมาก็เพิ่มขึ้นเป็น 40 ล้านคน เกี่ยวกับเมืองถัดไปที่ชื่อซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกา นี่คือหนึ่งในเมืองที่แปลกที่สุดในโลก 73% ของอาณาเขตเมืองเป็นสุสานสำหรับผู้เสียชีวิตทุกๆพันคนมีหนึ่งคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่นี่ นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริงมองไปทางไหนก็มีแต่หลุมศพเต็มไปหมด เมืองนี้จึงถูกเรียกว่าเมืองแห่งความตาย ทุกอย่างเต็มไปด้วยแผ่นหินรวมแล้วมีคนถูกฝังอยู่ที่นี่ทั้งหมด 1.5 ล้านคน แต่ในเมืองนี้มันเงียบและสงบนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงมีชื่อเมืองอื่น เมืองแห่งความเงียบ สามารถอธิบายจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมากที่นี่ได้ค่อนข้างง่าย ความจริงก็คือการเก็บคนในอาณาเขตของซานฟรานซิสโกนั้นแพงเกินไป ดังนั้นเจ้าหน้าที่ห้ามมิให้ทำเช่นนี้ เพราะว่าเมื่อ100 ปีที่แล้ว ผู้คน 150,000 คนจากสุสานซานฟรานซิสโกถูกขนส่งและฝังใหม่ที่นี่ด้วย นับแต่นั้นเป็นต้นมาผู้เสียชีวิตในซานฟรานซิสโกจำนวนมากก็ถูกฝังไว้ที่นี่ สถานที่ค่อนข้างเป็นภาพยนตร์จึงถ่ายทำภาพยนตร์ต่างๆที่นี่ วันนี้ในเมืองมีผู้อยู่อาศัยเหนือพื้นดิน 1,500 คนและ 1 ล้านครึ่ง แต่มีเมืองใต้ดินจริงๆที่ผู้คนอาศัยอยู่เรียกว่าคูเบอร์พีเดีย ตั้งอยู่ในใจกลางทะเลทรายออสเตรเลียและยังเป็นเมืองหลวงโอปอลของโลกที่นี่ 30% ของเงินฝากหินเหล่านี้ในโลกและ 97% ของการขุดโอปอลทั่วโลกเกิดขึ้นที่นี่ โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของเมืองถูกฝังอยู่ในพื้นดิน ได้แก่โรงแรมร้านค้าบ้านโรงเรียนโบสถ์3แห่ง พิพิธภัณฑ์บาร์ร้านอาหารห้องสมุดและอื่นๆอีกมากมาย มีแม้กระทั่งสุสานใต้ดินทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ที่ระดับความลึกของโลกหลายเมตรและบางครั้งก็ต่ำกว่า 10 เมตร ประเด็นคือ บนพื้นผิวของทะเลทรายนั้นร้อนจัดถึง 45 องศาและก่อนที่จะไม่มีเครื่องปรับอากาศ การทำให้บ้านเย็นลงนั้นไม่สมจริง ดังนั้นจึงตัดสินใจสร้างเมืองใต้ดินและทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของการขุดโอปอล ผลที่ได้คือเมืองเหมือนในหนังเกี่ยวกับวันสิ้นโลกแม้ทุกวันนี้ชาวเมืองก็ชอบที่จะขึ้นไปบนผิวน้ำที่ร้อนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยชื่อนี้แปลว่าทาสของคนผิวขาว บ้านเรือนของชาวเมืองนั้น ถ้ำขนาดใหญ่ประกอบด้วยห้องนั่งเล่น ห้องครัวห้องน้ำและห้องนอน4ห้องผู้คนพยายามขุดบ้านในลักษณะที่ทางออกไม่เพียงแต่ไปที่ถนนเท่านั้น บ้านใต้ดินมักจะค่อนข้างเย็นโดยมีอุณหภูมิคงที่ 23 องศาในขณะที่ในบ้านบนพื้นผิวสามารถเข้าถึงได้ถึง 40 องศาและบ้านเหล่านี้ยังเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ระบบระบายน้ำทิ้งไฟฟ้าน้ำประปาและอินเทอร์เน็ตแม้กระทั่งบ้านที่มีสระว่ายน้ำใต้ดิน ข้อเสียอย่างเดียวของบ้านใต้ดินคือไม่มีหน้าต่าง ยกเว้นบ้านที่สร้างบนเนินเขาจึงไม่น่าแปลกใจที่ภาพยนตร์มักถูกถ่ายทำโดยมีฉากหลังเป็นฉากหลังของเมืองนี้ เช่น Mad Max 3 และหลุมดำเกี่ยวกับเอชริติก ถูกถ่ายทำที่นี่และมักมีพายุทรายที่งดงามที่นี่มีข้อสันนิษฐานว่าการตั้งอาณานิคมของดาวอังคารจะดำเนินการในลักษณะเดียวกับการสร้างคูเปอร์เปติพวกเขาวางแผนไว้ที่นี่ด้วยซ้ำเพื่อทำแบบฝึกหัดก่อนบินไปดาวแดง ไฟฟ้าในเมืองนี้ผลิตโดยแผงโซลาร์เซลล์ แต่ที่นี่ราคาถูกมาก เพราะเป็นทะเลทรายที่มีแสงแดดส่องตลอดเวลา ตลกอีกอย่างคือ ถ้าจะซื้อที่ดินแปลงนั้นมาขุดบ้านให้ตัวเอง คุณอาจรวยได้โดยไม่ได้ตั้งใจเช่น ตอนที่ขุดเจาะสถานที่พบโอปอลมูลค่า 360,000 ดอลลาร์อยู่ใต้โรงแรมประชากรในเมืองมีน้อยเพียงไม่กี่พันคนไม่นานมานี้อาคารต่างประเทศเริ่มปรากฏให้เห็นในคูเบอร์พาย อย่างไรก็ตาม ต้องขอบคุณเครื่องปรับอากาศที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินสถานที่ที่แปลกตาแห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเพราะเศรษฐกิจมีความเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นกับสิ่งนี้และการท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเช่นกัน เงินมากเท่ากับการขุดโอปอลบนคิเวอร์พีดีคล้ายกับเมืองเซตันนิวดีลาสบาเดกัสในสเปนซึ่งฝังอยู่ในหินที่ดูน่าประทับใจมากค่อนข้างชวนให้นึกถึงเมืองบนภูเขาที่ทำจากวงแหวนดินน้ำมันที่มีหลังคาและผนังของบ้านทำหน้าที่เป็นหินบะซอลต์บนทางลาดซึ่งมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งใน阿拉สกาซึ่งประชากรเกือบทั้งหมดอาศัยอยู่ในอาคารเดียว แต่ในอาคารนี้นอกเหนือจากอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัยแล้วยังมีทุกอย่างอย่างแน่นอน ซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาล สถานีตำรวจโบสถ์ที่ทำการไปรษณีย์และสิ่งที่จำเป็นอื่นๆ และทุกสิ่งภายใต้หลังคาเดียวกัน ทุกที่ที่คุณต้องการไปคุณไม่จำเป็นต้องออกจากอาคารใช่ และคุณจะไม่ต้องการเนื่องจากสภาพอากาศในท้องถิ่นค่อนข้างรุนแรง ในฤดูหนาวมักจะชนความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่มีแสงแดดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ข้อดีอย่างหนึ่งของเมืองคืออัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำมาก เพราะคนในพื้นที่รู้จักกันทางสายตา ใช่และซ่อนตัวอยู่ในท่า อะไรเกิดขึ้นก็คงยาก เพราะทางเดียวที่จะออกจากเมืองคืออุโมงค์ที่ขุดเข้าไปในภูเขาแยกกันเพื่อนบ้านที่นี่พยายามเป็นเพื่อนกันอย่างใกล้ชิดที่สุด เพราะในกรณีที่มีปัญหาความช่วยเหลือจากแผ่นดินใหญ่อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากแผ่นดินใหญ่ มาถึงตรงเวลานักเรียนโรงเรียนมักจะทำการบ้านในอพาร์ตเมนต์ของครูด้วย คุณสามารถสื่อสารกับโลกภายนอกผ่านทางอินเทอร์เน็ต ขณะนี้มีคนเหลืออยู่ในเมืองไม่กี่คน กว่า 200 คนเล็กน้อย แต่ในขณะเดียวกัน ยังคงมีสถานะเป็นเมืองรัฐบาลยอมแพ้ไม่ซ่อมแซมอาคารที่เสียหายจากแผ่นดินไหวแม้จะสัญญาไว้ก็ตาม หลายคนก็จากไปเพราะเหตุนี้และเพิ่งกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อลงทุนสถานที่ทำงานหลักในเมือง เป็นท่าเรือที่รับเรือที่มีนักท่องเที่ยวมาล่องเรือชมสถานที่ที่ไม่ธรรมดาและธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่เท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง